อยู่ตุรกีนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศชีวิตเรียบง่ายความเป็นอยู่ที่บ้านสวนอีกแล้วค่ะ แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าเข้าบ้านสวนแต่ละครั้งนั้นได้อะไรกลับมาที่บ้านบ้างค่ะ ก่อนเข้าบ้านสวนทุกครั้งหนึ่งสิ่งที่อิงกับสามีทำกันตลอดก็คือการแวะซื้อกาแฟสตาร์บัคค่ะสำหรับอิงแล้วทุกวันนี้กาแฟเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้นั่งดื่มกันที่ร้านนะคะ จะซื้อแล้วก็นั่งดื่มกันบนรถค่ะ ช่วงนี้ระหว่างทางเข้าบ้านสวนสวยมากทุกคนทุ่งทานตะวันกำลังบานสะพรั่งแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นสวนของใครแต่เราแวะถ่ายรูปเฉยๆค่ะ แต่จะบอกว่าร้อนมากทุกคนลงไปถ่ายรูปแค่แป๊บเดียวนะคะ ขึ้นมาบนรถสามีก็คือเหงื่อไหลเต็มหน้าไปเลยค่ะ ตัดภาพตอนนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในสวนผสมของคุณยายเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเก็บผักอะไรกันบ้างค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นั้นคุณน้ากำลังเก็บแตงกวานะคะ ในภาษาตุรกีเราจะเรียกว่า salatalık ออกเสียงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ แตงกวาก็ถือเป็นผักยอดนิยมที่คนตุรกีนิยมทานกันเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะนำไปทำสลัดหรือว่านำไปดองสไตล์คนตุรกีก็อร่อย แต่ลูกใหญ่ ๆ แบบนี้เขาจะไม่นิยมดองกันนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่แล้วก็จะนำไปทำผักสลัดมากกว่าค่ะ ตัดภาพมาดูด้านนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นั้นก็คือคุณยายนะคะ ที่คุณยายกำลังเก็บอยู่นั้นก็คือถั่วแขกตุรกี ในภาษาตุรกีเราจะเรียกว่า fasulye หากออกเสียงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ถั่วแขกของคุณยายก็เป็นดกเลยนะคะ วันนี้คุณยายก็เก็บเอาไว้ทำแกงถั่วสไตล์คนตุรกี ถั่วแขกของที่นี่ก็จะเป็นฝักสั้น ๆ แบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถนำไปทำแกงสไตล์คนตุรกีได้ทั้งฝักแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งจะบอกว่ามันทำง่ายแล้วก็อร่อยมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอิงจะทำคลิปมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และถั่วที่เก็บได้ในวันนี้อิงก็จะนำไปทำผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วซึ่งถือเป็นเมนูสุดโปรดของอิงเลยค่ะ ตัดภาพพาเพื่อนๆมาดูลูกแอปริคอตกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็คือสุกเต็มต้นเลยค่ะทุกคนลูกแอปริคอตที่สุกแล้วก็จะมีสีส้มอมเหลืองแบบนี้นะคะ ซึ่งลักษณะลูกแบบนี้ก็คือสุกเต็มที่สามารถเก็บได้แล้วนะคะ จะมีรสชาติหวานอาจจะติดเปรี้ยวนิดๆแต่ถ้าหากยังไม่สุกเป็นลูกสีเหลืองอมเขียวก็คือจะเปรี้ยวเลยค่ะ ลูกแอปริคอตจะมีเส้นร่องตรงกลางผลอย่างชัดเจนเปลือกค่อนข้างบาง มีผิวสัมผัสขนคล้ายกับกำมะหยี่ ช่วงนี้ในตลาดมีลูกแอปริคอตเกลื่อนเลยนะคะ ราคาถูกด้วยกิโลละ 30-40 เองค่ะ ตัดภาพมาดูทางนี้แม่ย่ากำลังปีนขึ้นไปเก็บลูกพลัมอยู่นะคะ ลูกพลัมในภาษาตุรกีเราจะเรียกว่า erik ส่วนในภาษาไทยเราก็จะรู้จักกันในชื่อของลูกไหน ตอนนี้ลูกพลัมก็คือสุกเต็มต้นเลยทุกคนสุกเป็นลูกสีแดงๆแบบนี้นะคะ กัดแต่ละคำก็คือฉ่ำน้ำมากค่ะ เก็บแป๊บเดียวได้มาถังหนึ่งแล้วทุกคนดูสิมันดกจริง ๆ ค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่ยังไม่สุกนะคะ ลูกก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ จะบอกว่ามันเปรี้ยวสะใจมาก ตอนนี้อิงตัดภาพมาที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกันว่าของที่เอามาจากบ้านสวนนั้นได้อะไรมาบ้างค่ะ อันดับแรกเลยก็คือลูกแอปริคอตนะคะ ต่อไปก็คือแตงกวาค่ะ จะบอกว่ามันหวานมันกรอบมันสดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถั่วนะคะอันนี้คือแบบลืมไม่ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะทำผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีฟักเขียวด้วยนะคะ ไว้ทำต้มจืดให้ลูกสาวค่ะ แล้วก็ลูกพลัมค่ะทุกคนเอามาถังใหญ่ถังหนึ่งแล้วก็ถังเล็กนี้เอาไปฝากเพื่อนคนตุรกีแถวบ้านนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีไข่ไก่ออร์แกนิกของแม่ย่าด้วยค่ะ และนี่ก็คือผักผลไม้ตามฤดูกาลที่บ้านสวนมีปลูกไว้โดยที่ไม่ต้องซื้อกินนะคะ ทุกคนเข้าบ้านสวนแต่ละทีหิ้วของกลับมาพะรุงพะรังมาก และนี่ก็คืออิงเอากลับมาแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ผักบางอย่างที่อิงมีอยู่แล้ว หรือว่าอิงไม่กินอิงก็ไม่เอามาค่ะ ซึ่งเอามาแต่ละทีก็กินไม่ค่อยจะทันนะคะ เพราะว่าเหมือนอิงกินคนเดียวแหละสามีออกไปทำงานต่างจังหวัดทุกอาทิตย์เลยค่ะ ถ้าใครดูมาจนถึงตอนนี้แล้วชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ